เพราะฉะนั้นจากการคิดต่อยอดเนี่ยเพื่อให้เกิดความเข้าใจผมก็เลยลองมาทำบันไดให้ท่านดูว่า เมื่อกี้เนี่ยเป็นการพรรณนานะครับแล้วก็มีการจำแนกเป็นตารางแต่ว่าบางคนอาจจะเข้าใจยากอย่างนี้ครับลองมาลองดูตรงนี้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคิดต่อยอดคืออะไรหลักของมันคือทำความเข้าใจแนวคิดจำแนกแยกแยะประเด็นเรียงลำดับความสำคัญเชื่อมโยงปัญหาค้นหาข้อมูล มันเข้าใจยากแต่ถ้าอย่างนี้แหละครับ เราเป็นพนักงานใหม่เข้ามาทำงานระดับ4 ถึง 7เรายังไม่รู้ข้อมูลอะไรเรามีความสุขเราดีใจที่เรามีงานทำพอเราเข้ามาในองค์กรปุ๊บเราเจอรุ่นพี่ๆเรา อบรมมา เติมความรู้มาแต่พอมาทำหน้างานจริงๆเราจะยังไม่รู้โดยปกติสัญชาตญาณจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพนักงาน4 ถึง 7เนี่ยนะครับเข้ามาทำงานใหม่ๆเนี่ยเป็นพนักงานใหม่ยังไม่รู้เนี่ยถ้าพนักงานคนนั้นสามารถจำแนกแยกแยะปัญหาจากใหญ่จากย่อยได้ธนาคาร happy แล้วเช่นสินเชื่อครับกลับมาจากอบรมที่กำแพงแสนเนี่ยมานั่งที่โต๊ะทำงานเนี่ย ลูกค้าเข้ามา ขอกู้เงิน ลูกค้ามาสอบถามเรื่องสินเชื่อเนี่ย เราจะยังไม่รู้ อบรมมาก็จริง เพราะฉะนั้นอ๋อเรื่องนี้คือการขอเสนอขอกู้อ๋อเรื่องนี้คือการตรวจที่ดินต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าเราสามารถอธิบายขนาดนั้นได้ โอเคแล้วครับ เช่นเดียวกับพนักงานการเงินนะครับท่านลองจินตนาการว่าท่านเป็นการเงินใหม่ระดับ4เนี่ยท่านอบรมมา ท่านมาทำงานท่านก็ยังเก้ๆกังๆยังไม่รู้เอ๊ะไปเปิดบัญชีต้องทำยังไงเอ๊ะการที่จะคีย์ บันทึกรับฝากยังไง ถ้าท่านสามารถที่จะรู้ว่าการเปิดบัญชีต้องมีใบฝากอย่างนี้ต้องมาเขียนตรงนี้ต้องมาบันทึกตรงนี้ท่านจำแนกแยกแยะได้เนี่ยโอเคแล้วครับ พนักงาน4 ถึง 7แต่เมื่อท่านทำงาน2 ปี 3 ปีเป็นธรรมชาติทุกคนก็จะมีทักษะ นับเงินก็จะคล่องขึ้นเปิดบัญชีก็จะคล่องขึ้น นะครับทุกคนก็จะคล่องขึ้นคล่องขึ้นคล่องขึ้นแหละเริ่มชำนาญเห็นไหมเริ่ม1เริ่มมีความรู้ knowledge 2เริ่มมี skill แล้วเริ่มมีทักษะแล้วนะครับ หลังจากนั้น พอครบ5 ปี 6 ปีเรามีอายุงานครบ 4-7 เราจะสอบเลื่อนระดับแล้ว สมมุติว่าท่านสอบได้ สำนักงานใหญ่กับพื้นที่จะต่างกันนะครับคือข้างนอกเนี่ยเขามีความชัดเจนว่า เบอร์8คือผู้บริหารระดับต้นคือหัวหน้าหน่วยคือหัวหน้าการเงิน หัวหน้าหน่วยก็จะมีทีมงาน3 คน 4 คนขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ของหน่วย หัวหน้าการเงิน ก็มี2เคาน์เตอร์3เคาน์เตอร์ขึ้นอยู่กับปริมาณงานธุรกิจ แต่ท่านคือผู้บริหารระดับต้นละ เป็นหัวหน้าการเงินเป็นหัวหน้าหน่วยแต่ข้างในเราเนี่ยยังเป็นผู้ปฏิบัติอยู่ แต่มันเป็นเลเวลเดียวกัน เพราะฉะนั้น หัวหน้าการเงินทำยังไงครับหนึ่งหัวหน้าการเงินเนี่ยเดิมหัวหน้าการเงินอยู่หน้าเคาน์เตอร์แต่คราวนี้หัวหน้าการเงินขยับออกมาแล้วเป็นผู้บริหารระดับต้นมีทีมงานแทนเพราะฉะนั้นหัวหน้าการเงินต้องมองแล้วว่าเอ๊ ช่วงไตรมาสแรก จะมี โครงการมาตรการเยียวยาของรัฐบาลจะมีการจ่ายเงินผู้เปราะบางมีผู้สูงอายุมีคนจำนวนมาก มีคนจำนวนมากมาติดต่อขณะที่ ทีมงานมี3คนอีกคนหนึ่งเป็นเด็กใหม่ยังไม่คล่อง อีก2คนเป็นคนเก่าคล่องมาก เพราะฉะนั้นหัวหน้าการเงินต้องวางแผนเห็นไหมฮะนี่คือผู้บริหารต้องวางแผนทำหน้าที่อ๋อวางแผนแล้วต้องจัดคนว่าอ่ะถ้างั้นเคาน์เตอร์นี้ให้A กับ B เคาน์เตอร์นี้ให้คนใหม่ ต้องจัดคน พอสิ้นเดือนหัวหน้าการเงินต้องประชุมเพื่อที่จะถามน้องๆติดขัดปัญหาอะไรยังไงไม่มีปัญหาอะไรไหม นะครับแล้วก็มีการกำกับติดตาม ระหว่างวันก็กระตุ้นน้องๆหลีดน้องๆเพราะฉะนั้นความสามารถของ8คืออะไรครับ ต้องเรียงลำดับปัญหาแล้ว การเงินเนี่ยเขาอยู่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาเรียงไม่ได้วันนี้ไม่รู้ว่าจะมากี่คนไม่รู้ใครจะมาเปิดบัญชีไม่รู้ใครจะมาทำ ATM ไม่รู้ใครจะมาทำอะไรการเงิน เรียงลำดับไม่ได้ นะครับต้องทำหน้างานเผชิญหน้างานแต่พอเป็นหัวหน้าเริ่มแล้วเริ่มนั่งโต๊ะเริ่มมองเห็น เพราะฉะนั้นอ๋อ ลูกค้ามาเยอะมากเลยมาถอนเงินเยียวยาแต่มีลูกค้าเงินฝากอบตรายใหญ่มา หัวหน้าการเงินต้องดูแล้ว ถ้าอย่างนั้นแต่ลำดับอะไรยังไงเห็นไหมครับโดยบทบาทโดยฟังก์ชันเนี่ย ผู้ปฏิบัติเนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสเพราะเขาต้องเผชิญอยู่หน้างาน แต่พอเป็นหัวหน้าเริ่มเห็น เพราะฉะนั้นขีดความสามารถของระดับ 8 9 คือ ต้องเรียงลำดับความสำคัญของปัญหาต้องคาดการได้ ช่วงนี้เงินเยียวยามาผู้จัดการไปประชุมอำเภอบอกว่าจะมีเงินเยียวยามาหัวหน้าการเงินต้องคาดและคาดว่าเอ๊ะเงินจะมาเท่าไหร่เอ๊ะคนจะมาเท่าไหร่เห็นไหมครับถามว่า4 ถึง 7เขาคาดได้ไหมเขาไม่มีเวลาคาด แต่คนที่คาดคือต้องเป็นหัวหน้างานนะครับ พอเป็นระดับ10ผู้จัดการ ต้องเชื่อมโยงแหละ กับอำเภอกับสาขาโน้นสาขานี้เอ๊ะวันนี้พอคาดไว้ว่า6 ล้านพอมาจริงมา10 ล้าน ต้องโทรขอเงิน โอนเงินเห็นไหมต้องเชื่อมโยงกับปัญหาหลายๆอย่าง นี่คือความคาดหวังว่าอ๋อถ้าเบอร์10สำนักงานใหญ่เช่นเดียวกัน สำนักงาน10สำนักงานใหญ่เบอร์10คือผู้บริหารทีมแล้วการทำงานของเราเนี่ยเราไม่ใช่ทำงานกลุ่มเดียวอ๋อเรื่องนี้ต้องขอข้อมูลกับอีกกลุ่มนึงนั่นคือเชื่อมโยงกับอีกกลุ่มนึงเรื่องนี้ต้องขอกับคนนี้ เพราะฉะนั้นเบอร์10ความคาดหวังความต้องการเขาคือต้องการคนที่สามารถเชื่อมโยงปัญหาต่างๆได้นี่คือเบอร์10 ส่วน 11 12 เริ่มแล้วเริ่มไม่มีกรอบไม่มีระเบียบ นะครับรองรับแล้วเพราะ เวลานโยบายมาเนี่ยอะไรก็ต้องทำได้ นโยบายมันจะยังไม่มีความชัดเจนเพราะฉะนั้นเราต้องมา implement มา deploy ต่อ ยิ่งเป็นผู้บริหารเรานะครับยิ่งต้องคิดนอกกรอบรับนโยบายจากรัฐมนตรีมาอ่ะช่วยคนจนได้ไหมได้อย่างไรต้องมาต่อเห็นไหมฮะระดับสูงจะไม่มีกรอบเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ย เวลาเราทำข้อสอบเราต้องนึกถึงอย่างนี้อ๋อ จริงๆเราข้อสอบไม่มีผิด เราไม่ผิด แต่ ระดับเลเวลที่เราทำเราเป็นใครเราเป็นผู้ปฏิบัติหรือเราเป็นผู้บริหารเจอตัวอย่างชัดๆแล้วท่านจะเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้น Competency ในแต่ละเรื่องมันก็จะมี definition ของมัน มีนิยามมีความหมายที่ทางฝทน.เขากำหนดไว้ แล้วก็มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ว่าเอ๊ะแต่ละชั้นแต่ละชั้นเขาต้องการคนแบบไหนเขา definition มาแล้วเขาจำแนกมาแล้วอันนี้อ่านเองได้นะครับผมจะไม่อธิบายท่าน ซึ่ง เน้นว่าในองค์กรเรา ทุกคนเนี่ย ต่างที่มาต่างความรู้ต่างประสบการณ์ต่างเป้าหมาย ผู้บริหารต้องบริหารความแตกต่างนี้ให้ได้เพราะทุกคนมีคุณค่ามีประโยชน์มีความสามารถเหมือนกัน ไม่ชอบคนนี้ไม่เอาคนนี้ไม่ได้เราต้องพยายามใช้เขาให้ถูกกับงาน ข้อสอบมันเคยออกนะครับ อย่างในองค์กรเขาบอกว่าก็จะมีคนที่มีพฤติกรรมต่างกันบางคนก็เป็นนักล่า หากินด้วยตนเองมีงานมาอ่ะคุณทำเขาทำได้เลยนะครับบางคนเนี่ยก็ต้องบอกต้องชี้นำได้งานมาปุ๊บให้ทำทำไม่ได้ต้องอธิบายอ่ะคุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ไม่ใช่เขาไม่มีประโยชน์เขาดีเขามีคุณค่าแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องชี้นำต้องบังคับหรือบางคนนะครับ ต้อง ให้ความสนิทสนมนะครับต้องให้อาหารนะครับนั้นคือทุกคนมีความแตกต่างกันแต่ทุกคนมีประโยชน์มีคุณค่าหมด เราอย่าใช้คนผิดประเภทอย่าใช้คน ผิดกับงาน หลัก put the right man on the right job เห็นไหมครับ จากหลักวิชาการกลับมาสู่การปฏิบัติ มันขึ้นอยู่กับเราจะบริหารอย่างไร มันเคยมีข้อสอบเนาะข้อสอบมันเคยถามเนี่ยเคยถามว่ามีพนักงานอยู่3คน แต่ละคนเก่งไม่เหมือนกันคนนี้ก็เก่งแบบนี้คนนี้เก่งแบบนี้คนนี้เก่งแบบนี้ เขาถามท่านว่า ถ้าท่านจะให้เขา มาปรับปรุงกระบวนการงาน ท่านเห็นว่าคนแรกมีความเชี่ยวชาญ ท่านจะให้เขาช่วยอย่างไรเห็นไหม เขาไม่ได้บอกว่าใครเลวใคร ดีนะ ทุกคนดีหมดแต่เขากำลังวัดท่านว่าท่านจะใช้คนยังไงให้เหมาะสมกับงานให้งานสำเร็จให้งานสำเร็จเขาก็จะให้มานะครับท่านจะทำอย่างไร ท่านจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้น ไหนล่ะ Competency ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ยังไงเห็นไหมครับแต่ที่ผมอธิบายท่านท่านจะได้เข้าใจ concept แต่ข้อสอบจริงๆแล้วเนี่ย นะครับมันไม่สามารถที่จะไปจำแนกแยกแยะไม่สามารถที่จะมีเวลาไปคิดว่ามันคือข้อนั้นข้อนี้ได้หรอก โดยเฉพาะชุดล่าสุดยิ่งปริมาณเยอะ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  ท่านไม่มีเวลา ไม่มีเวลาแต่ก็เป็นองค์ความรู้ที่จะปูพื้นฐานให้ท่าน สรุปว่าอ๋อทุกคนมีประโยชน์หมดทุกคนมีสองด้านมีด้านมืดมีด้านสว่างเราเป็นผู้บริหารเรามีหน้าที่ใช้ประโยชน์ในส่วนที่เป็นคุณค่าแก่เขา เราเลือกไม่ได้เรามีหน้าที่ใช้ประโยชน์ตรงส่วนที่เป็นด้านดีเขา อันนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับผมให้ concept ท่านไปแล้วให้ท่านไปอ่านให้ท่านไปทำความเข้าใจ ผมจะพาท่านไปทำแบบทดสอบไปทำแบบฝึกหัด เพื่อที่จะให้ท่านมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้ท่านไปทำความเข้าใจได้นะฮะ ไปทำความเข้าใจได้มันก็จะระบุว่า พฤติกรรมที่ต้องการเนี่ยคืออย่างไรเขาก็จะมี คำอธิบายให้เราหมดแล้วนะครับ ทั้งหมด6ตัว Competency นะครับ6ตัว ทั้งหมด6ตัว เอาละ คราวนี้สมมติท่านไปทำการบ้านไปรู้เพิ่มแล้วหลังจากที่ได้แนวจากผม คราวนี้ เรามาเผชิญของจริงถ้าเราเข้าห้องสอบ ทำอย่างไรเราจะทำข้อสอบได้เพราะไปอ่านไปท่องเอาโอเคจำสองเข้าใจ บ้าง ไม่เข้าใจบ้างแต่ต้องนำมาใช้ละทำอย่างไร ข้อสอบชุดนี้ สรุปสุดท้ายคือเขาต้องการค้นหาบุคคลเขาต้องการคัดเลือกคน ต้องการคัดเลือกคน ที่มีคุณสมบัติที่พึงประสงค์ที่ธนาคารอยากได้ เครื่องมือแบบทดสอบแค่นั้นเอง รูปแบบก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามบริษัทแต่หลักเหมือนเดิมหลักเหมือนเดิม ทำอย่างไรเนาะอันที่หนึ่งทัศนคติมีความสำคัญมาก ผมบอกแล้วว่า ความรู้ความพยายามทัศนคติ เนี่ยมันบวกร้อยลบร้อย เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเป็นบวก นะครับโอเคนะครับในการทำข้อสอบเราก็ต้องฝนให้มันเต็มดูให้เรียบร้อยนะครับ ปกติเนี่ยในการทำข้อสอบเนี่ยธรรมชาติมนุษย์ พอมีคำสั่งมาปุ๊บเราเขียนชื่อเลยเรารีบกลัวไม่ทันเวลายิ่งรู้ว่าข้อสอบเยอะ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 ต้องรีบเขียนพอรีบเขียนเสร็จปุ๊บ ลงชื่อ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆ ทำข้อสอบนะครับต้องอ่านโจทย์กินยาต้องอ่านฉลากให้ดีๆ มันมีปีหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าท่านไม่พึงประสงค์จะทำแบบทดสอบโปรดลงชื่อ เร็วไม่ได้นะครับ ต้องตั้งสตินะครับทุกอย่างต้องอ่าน มาฟังแล้วก็ทำเลยไม่ได้ต้องอ่านให้ละเอียดว่าเขาสั่งอะไรเขาสั่งอะไร สมมุติ ท่านเป็นผู้จัดการ อ่ะธุรการเอาเอกสารอะไรไปท่านเซ็นเซ็นเซ็นเขาให้เซ็นลาออกทำไงครับ ไม่ได้นะครับต้องอ่านให้ละเอียดก่อนคำสั่งนะครับคำสั่งต้องดูให้ละเอียด คราวนี้ปัญหาหลักมันอยู่ตรงนี้ ปัญหาหลักคือว่าเราคนไทยเนี่ยนะครับเรามีอัตลักษณ์มีบุคลิกลักษณะมีพฤติกรรมมีนิสัยเป็นของเราเองคนไทยนะครับเป็นคนรักสนุกยิ้มง่ายอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเป็นคนนิยมคนใจกว้าง ทำอะไรตามสบายคือไทยแท้ก็จะมีสำนวนมีวลีเขาเล่าต่อๆกันมา ยกย่องความเป็นนักเลงนับถือผู้มีอำนาจวาสนานี่คือลักษณะนิสัยเรานิสัยผมนิสัยท่าน เราเป็นกันอย่างนี้ ไม่ผิดนะครับเพราะว่าเราสั่งสมเป็นวัฒนธรรมอารยะมานาน นี่คือลักษณะของคนไทยยิ้มง่ายฝรั่งชอบแต่คนอื่นมองเราเนี่ยเขาไม่ได้มองอย่างนี้ครับ ฝรั่งบอกว่าคนไทยเป็นคนชอบโกหกเรื่องเล็กๆน้อยๆอันนี้ได้ไหม คุณทำได้ยังยังไม่ทำทำแล้วคือบางทียังไม่ทำแต่บอกว่าทำแล้วโกหกเรื่องเล็กๆน้อยๆ คนไทยแยกไม่ออกนะครับระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเรื่องงานก็เป็นเรื่อง งานเรื่อง งานก็ส่วนตัวส่วนตัวก็งานไม่รู้อะไรเป็นไร ผมศึกษามานานทำมานานนะครับ เราชอบสอดรู้สอดเห็นชอบนินทาในสำนักงานคนไทยนะครับไม่รับผิดชอบงานเพิ่มแต่เงินเพิ่มอยากได้อ่ะให้งานเพิ่มไม่เอาแต่งานเงินอยากได้ ยึดติดกับความเคยชินโอ้แบบนี้ดีแล้วไม่เอาแบบนี้ดีแล้วอย่าเลยนะฮะ บางครั้งก็พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด มีปัญหางาน ไม่แก้ต้องรอให้นายสั่ง นี่คือคนฝรั่งเขามองไทยขณะที่ญี่ปุ่นมองไทยเขาก็บอกว่าคนไทยเนี่ยรู้จักหน้าที่ตนเองต่ำการศึกษาเราล้มเหลวไม่ได้พัฒนางาน เรามองอนาคต ไม่เป็น 70% ไม่มองอนาคตทำแบบเช้าชามเย็นชามความยืดหยุ่นสูงแต่ไม่ชอบเปลี่ยนแปลง นี่คือเขามองเรา ผมกำลังบอกอะไรท่านผมกำลังบอกว่า วิชาสมรรถนะคืออะไรอ๋อคือเป็นเรื่องของตัวท่าน เป็นพฤติกรรมเป็นความรู้ของตัวท่าน เขาธกส.เราประเทศไทยเรา ทฤษฎีที่ผมอธิบาย เฟเดริก ฟินสโลเทเลอร์ ต่างๆเนี่ยนะครับ มันเป็นของต่างประเทศ วิชานี้เช่นเดียวกันวิชานี้คือการคัดคนเนี่ยนะครับเราก็ ยึดของต่างประเทศเข้ามาเพราะฉะนั้น นิสัยเราเป็นอีกแบบหนึ่งง่ายๆสบายๆอะไรก็ได้แต่ฝรั่งเขาไม่ใช่ ฝรั่งเขาใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ yes no แต่เราเนี่ยอะไรก็ได้เอาทางสายกลางกลางๆง่ายๆ ปัญหาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาท่านนะครับปัญหาของพวกเราทุกคน เวลาเราพฤติกรรมเราเป็นอีกแบบหนึ่ง เราทำงานเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เวลาออกข้อสอบคราวนี้แหละครับมันแย้งกัน มันจะแย้งกันใครที่ไปท่องจำเข้าใจงูปลาเนี่ยตอบไม่ได้หรอกแต่ตอบผิดเพราะมันจะแย้งกับข้อเท็จจริง